ถ้าจะค้นหาการเทรดที่เป็นหลักเหตุและผล คุณจะได้เหตุผลมากมายในการเข้าเทรด จนเป็นสาเหตุให้คุณเข้าออเดอร์ช้า หรือพลาดโอกาสที่จะทำกำไร และไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเทรดที่เรียบง่าย หรือการเทรดที่โคตรจะซับซ้อน ทุกอย่างจะมีคำตอบให้กับคุณ ถ้าคุณต้องการการเทรดที่ซับซ้อน การเทรดของคุณก็จะกลายเป็นเหมือนเขาวงกตที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถจนคุณไม่สามารถหาทางออกได้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองว่าการเทรดเป็นเรื่องง่าย และรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ และสมควรที่จะทำ อย่างเช่น การหยุดไล่ตามหาระบบที่ยุ่งยากหรือซับซ้อน การยอมรับที่จะโดน SL รวมไปถึงการออก lot size ที่ทำให้คุณสามารถยอมรับในจุดที่คุณโดน SL ได้ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการเทรดแบบเศษเงิน เป็นวิธีทำกำไรทีละเล็กน้อย แต่รอดทุกสถานการณ์ ก็ต้องบอกว่าผมเคยใช้วิธีการนี้นะครับ แล้วสามารถทำให้พอร์ตเนี่ยเติบโตไปถึง 100% ได้หลายรอบมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้กำไรที่ได้มาอย่างมากมายต้องสูญไป นั่นก็คือการที่ผมไม่ตั้ง SL เพราะว่าผมเทรดอยู่กับโค้ชที่แนะนำให้เทรดโดยการไม่ตั้ง SL และด้วยหลายเหตุผลก็ทำให้ผมเชื่อว่าการไม่ตั้ง SL เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะสอนให้ Money Management แต่ด้วยการที่เราสามารถเก็บกำไรได้บ่อยครั้งมากๆ ทำให้เราเกิดความมั่นใจ เมื่อไร้ซึ่งสติความโลภก็เข้าครอบงำ และแน่นอนมันก็พาเราไปในจุดที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย นั่นก็คือครั้งแรกที่เรา overtrade แล้วได้กำไร ที่ผมพูดเรื่องนี้นั่นก็เพราะว่าวิธีการนี้จะทำให้คุณมีความมั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้น และมากขึ้นไปเรื่อยๆ และสิ่งที่คุณต้องมีนั่นก็คือสติ และมีวินัยในการทำซ้ำในรูปแบบเดิมให้ได้ และส่วนหนึ่งที่ทำให้การเทรดสั้นมีประสิทธิภาพ คุณต้องทราบในเรื่องนี้ 5 สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว 1. เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ 4 จุดในบัญชีรอ ข้อที่ 2 เลือกประเภทบัญชีให้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ ด้วยประเภทบัญชีที่หลากหลายในโบรกเกอร์ IUX เก็บกำไร 1-2% ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ 3 สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ 10 เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ 3 เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง 2-15 นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ 4 ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี TP และ SL ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต MSCA และ MISA IUX ยังได้รับใบอนุญาต ASIC จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และการลงทุนของออสเตรเลีย เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับไหล ด้วย chat support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX คุณเคยได้ยินไหมครับว่าการทำกำไรทีละน้อยดีกว่าเสียทีเดียวหมดตัว นี่คือหลักการที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ ในการเทรดทองในรูปแบบที่เรียกว่าเก็บเศษเงิน หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเก็บระยะหรือ pip win นั่นเอง ที่ไม่ได้หวังรวยเร็วเพียงข้ามคืน แต่เน้นรอดในทุกสถานการณ์ หลายคนอาจจะมองว่าการเทรดแบบนี้เสียเวลากำไรนิดเดียวมันจะคุ้มเหรอ แต่ความลับของมัน ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราทำกำไรเล็กๆได้สม่ำเสมอ สิ่งนี้จะทำให้พอร์ตเราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละนิด ทีละนิด โดยที่ไร้ซึ่งความเสี่ยงและไร้การขาดทุนหนัก และคุณต้องหักห้ามใจให้ได้ เวลาที่คุณขาดทุน อย่าเร่งรีบที่จะเอาคืน สิ่งที่ควรทำมากที่สุด นั่นก็คือการพักการเทรด และปล่อยให้กราฟวิ่งไป ให้อารมณ์และจิตใจของคุณกลับมาอยู่ในสภาวะปกติเสียก่อน การเก็บกำไรทีละนิดก็เปรียบเสมือนการที่คุณปลูกต้นไม้ แล้วค่อยๆลดน้ำพรวนดิน จนต้นไม้ค่อยๆเติบโตทีละนิด และเป็นการเติบโตที่คุณอาจจะไม่สังเกตเห็นการเติบโตได้อย่างชัดเจนมากเท่าไหร่นัก แต่นั่นคือการเติบโตที่เรียกว่าเติบโตตามธรรมชาติที่แท้จริง ขั้นตอนในการเทรดแบบเก็บเศษเงิน สิ่งแรกที่คุณควรทำนั่นก็คือการเลือก time frame ที่เร็วพอแต่ไม่วุ่นวายจนเกินไป เราสามารถเข้าเทรดแบบรวดเร็วได้ แต่เราจะไม่เทรดแบบเร่งรีบจนไม่ทำตามเงื่อนไข คุณอาจจะใช้เงื่อนไขในการเทรดง่ายๆ อย่างเช่นการตีแนวรับแนวต้าน หรือใช้ indicator เพียงหนึ่งตัวเพื่อกำหนดทิศทางในการเข้าออเดอร์ และตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เทคนิคที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ อย่าโลภ เข้าเทรดทีละ1ออเดอร์ คุณต้องมีเป้ากำไรที่ชัดเจน อย่างเช่น คุณจะเก็บออเดอร์ละ 2 เหรียญหรือ 3 เหรียญเป็นต้น เมื่อถึงกำไรตามเป้าที่ตั้งไว้ ก็ให้ปิดทำกำไร อย่าคาดหวังกำไรที่ก้อนโต หรือคาดหวังว่ากราฟจะไปต่อ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น กรณีที่คุณเก็บกำไร 3 เหรียญ ก็เปรียบเสมือนคุณเดินไปเจอแบงค์ร้อย คุณจะไม่รีรอที่จะรีบเก็บมันทันที โดยไม่รอให้แบงค์ต่อไปร่วงลงมา ถ้าโอกาสมันอยู่ตรงหน้า คุณจงรีบคว้ามันทันที และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ Stop Loss คือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะเขาจะช่วยให้คุณขาดทุนได้น้อยลง ทำให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ทำให้คุณได้ทบทวนว่าจุดเข้าที่คุณเข้ามันผิดเพราะอะไร นอกจากคุณจะรู้เงื่อนไขในการทำกำไร คุณก็ต้องรู้ถึงเงื่อนไขในการขาดทุนด้วย ถ้าจุดเข้าของคุณขาดทุนตามเงื่อนไข นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ใช้อารมณ์ในการเทรด แต่ถ้าคุณไม่ยอมตั้ง stop loss นั่นแสดงว่าคุณเชื่อว่าตัวเองจะถูกในทุกออเดอร์ที่คุณเข้าเทรดตลอดเวลา และคุณมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณคิดมันถูกเสมอ การเทรดเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น และถ้าคุณไม่ใช่คนที่เห็นอนาคต คุณก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่คุณคิดมันจะถูกต้องเสมอ นั่นก็เป็นสาเหตุที่คุณไม่ควร overtrade ในจุดเข้าเพียงแค่จุดเดียว จากกราฟที่อยู่ตรงหน้า ผมใช้เทคนิคง่ายๆ โดยการใช้ MA เพียงแค่1เส้น แล้วรอให้กราฟกลับมาย่อ บริเวณที่ใกล้เส้น เน้นจุดเข้าที่ปลอดภัยเท่านั้น โดยวางระยะกำไรที่ 200 จุด และระยะขาดทุนที่ 200 จุด เช่นเดียวกัน และในบางครั้งก็จะเห็นว่าผมใช้เทคนิคการ break out เข้ามาช่วยในการเทรดตามเทรนด์การตีกรอบราคาควบคู่ไปด้วย ก็จะช่วยให้เราเห็นกรอบราคาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่ากราฟในปัจจุบันอยู่ในสภาวะไหน หากคุณใช้ MA ในการเทรด เขาจะเก่งมากๆในสภาวะที่เป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นการตีกรอบควบคู่ไปด้วย ก็จะทำให้เรารู้ว่าเขาหมดสภาวะที่เป็นเทรนด์แล้วหรือยัง การที่เขาเบรกขึ้นไปยืนอยู่เหนือ MA ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง follow ทันที เราควรให้เขาสร้างกรอบหรือมีการ sideway หรือสร้างแนวต้านด้วย price action จะเห็นว่าผมวางเส้นไว้ที่บริเวณโซน price action ที่เขาสร้างไว้ เพื่อมองหาโอกาสที่เขา break out และใช้เป็นจุด take action จะเห็นว่ากราฟไม่สามารถ break ขึ้นไปยืนอยู่เหนือโซนต้านของเราได้ แต่ก็ไม่สามารถลงมาใต้ MA ได้เช่นเดียวกัน ในขณะนี้ MA มีความชันลง แต่กราฟไม่สามารถลงมาใต้ MA ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ควร follow ในจังหวะที่กราฟเปลี่ยนเทรนด์สิ่งที่เราควรทำก็คือ เราก็ตีแนวรับไว้เพื่อดู volume จังหวะที่เขา break แนวรับ volume หรือขนาดของแท่งเทียน จะเป็นตัวบอกเราว่ากราฟจะมีแรงเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน แต่ก็จะเห็นว่า volume ของเขามี volume ที่ต่ำ โอกาสที่เขาจะลงก็ค่อนข้างต่ำเช่นเดียวกัน เพราะว่ากราฟเวลาเขาเคลื่อนที่ขึ้นหรือลง เขาก็จะมีความชัดเจนในตัวของเขา สังเกตจากกราฟปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเขาจะเบรกแนวรับลงมาได้ แต่ก็ไม่สามารถลงมาใต้ MA ได้ และในตอนนี้ก็จะเห็นว่า MA มีลักษณะที่เป็นแนวนอน นั่นก็มีโอกาสที่กราฟจะ sideway ก็คือการที่เขาวิ่งขึ้นลง ตัดไปมาระหว่างเส้น MA ถ้าเขาเบรกลงมาได้ สิ่งที่เราควรทำก็เช่นเดิม ไม่ควร follow แต่รอให้เขาสร้างแนวรับก็คือการสร้าง price action ก่อน จะเห็นว่าเขามีการสร้าง price action ถ้าเขาสามารถยืนอยู่เหนือโซนต้านของเราได้ จุดนี้เราก็จะใช้เป็นจุด take action buy หลังจากนั้นเราก็ต้องรอและเชื่อในจุด TP และ SL ของเรา สังเกตดีๆ จะเห็นว่า MA ของเรามีความชันขึ้น กราฟลงมาเกือบจะโดน SL ของเรา แต่ก็สามารถดีดกลับไปได้ นั่นก็หมายความว่าเขาใช้ MA เป็นจุดย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเอง จุดนี้เราก็สบายใจได้ว่าโอกาสที่เขาจะ TP ก็มีสูงเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เขามักจะทำบ่อยๆ ก็คือการย่อบริเวณเส้น TP ของเรา แต่ก็ยังสามารถกลับมาชน TP ได้ เมื่อเขามีการย่อกลับลงมา สิ่งที่เราต้องทำก็คือตีแนวต้านไว้ก่อน และรอดูจังหวะที่เป็นรับ ถ้าเขาไม่สามารถผ่าน MA ของเราได้ และปิดขึ้นไปเป็นแท่งเขียว บริเวณนี้เราก็ใช้เป็นจุด Take Action Buy เมื่อกราฟเคลื่อนที่ตามแผนเราก็ Buy SL วางที่ 200 จุด TP ก็เช่นกัน จะเห็นว่า SL เราอยู่ใต้ MA เมื่อเขาหลุดใต้ MA ก็ไม่มีความหมายที่เราจะ Buy ต่อไป ออเดอร์นี้เราก็สามารถทำกำไรได้อย่างง่ายดาย เมื่อกราฟเป็นเทรนสิ่งที่เราควรทำก็คือ follow trend หลายท่านใช้ EMA แต่กลับใช้เทคนิคในการสวนเทรนเน้นเทรดแบบดักกราฟทั้งที่กราฟเป็นเทรนขาขึ้น แต่กลับหาจุด sell ที่แนวต้าน ใช้เทคนิคฝืนธรรมชาติในจุดที่ไม่ควรเทรด อย่างจุดนี้เราจะรอให้กราฟลงมาที่โซนของเส้น MA และเมื่อปิดเป็นแท่งเขียว เราก็จะใช้เป็นเงื่อนไข Take Action Buy อีกเช่นเคย การเทรดไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยาก เพียงแต่มันจะยากเมื่อคุณพยายามฝืนธรรมชาติของกราฟ คุณดูแล้วอาจจะดูเหมือนง่าย แต่สิ่งที่คุณควรทำความเข้าใจ นั่นก็คือการบริหารจัดการเงินทุน เพราะมันเป็นต้นเหตุสำคัญ และเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะมีวินัย หรือใช้อารมณ์ในการเทรด ถ้าคุณออกหลอตใหญ่มากจนเกินไป และเมื่อเจอสภาวะที่ขาดทุน คุณไม่สามารถ cut มันได้ สุดท้ายคุณก็จะขาดวินัย และกลับไปใช้อารมณ์ในการเทรด และถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เคย overtrade แต่คุณใช้เทคนิคในการซอยไม้เข้ามาแทน นั่นก็เรียกว่าการ overtrade เช่นเดียวกัน หากคุณซอยไม้ จนกลายเป็น lot size ที่สะสมมากจนเกินไป ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณพอร์ตแตกได้เช่นเดียวกัน การเก็บเศษของกำไร ข้อดีของมันคือจะทำให้คุณมีวินัย และเข้าใจตลาดได้มากยิ่งขึ้น สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมอัปเดตโซนเทรดสั้นในทุกวัน ฟันกำไรด้วยเทคนิคที่เรียบง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เปลี่ยนชีวิตการเทรดของคุณให้เรียบง่าย ได้ด้วยการเป็นสมาชิก Kc Forex Trading นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ